ดีครับ มาพบกับ เกษตรศิลปินนะครับผมวันนี้วันที่สาม มิถุนายนสองห้าหกสี่ครับวันนี้ ฤกษ์งามยามดีได้เวลาหว่านข้าวครับผม พื้นที่ประมาณแปดไร่ครับ ปีนี้ใส่ ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าหมดเลยครับผม ครับอากาศกำลังดีครับวันนี้ครับนี่รถ ปั่น ก้าคนหวานอยู่นู่นนะครับผม นู่นครับ ไกลๆนู่นครับผม นี่รถไถครับ ฝั่งนี้ กำลังไถกบนะครับผม หว่านเสร็จแล้วครับ ปีที่แล้วนี่หว่านทีไปหน่อยครับปีนี้เลยบอก คนหว่านว่าให้หว่านห่างอีกหน่อยครับผม ฝั่งนี้เสร็จแล้วครับผมจะมีสองฝั่งครับ ซ้ายขวานะครับผม ปีที่แล้วนี่ซ้ายนี่ใส่ข้าวเหนียวครับ ขวาใส่ข้าวเจ้าครับ ปีนี้ใส่ข้าวเจ้าทั้งสองครับหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับผม นี่เพิ่ง ปั่น รถไถเพิ่งปั่นเสร็จนะครับปั่นเพื่อหวานนะครับผมอันนี้ปั่นกบครับอันนี้ขั้นตอนปั่นกบแล้วนะครับผม บรรยากาศครับ ต้นกระดาษนะครับผมสูงลิบเลยครับผมนี่ครับ ยังไม่ได้ตัดหญ้านะครับนี่รถมา ใส่ข้าวมาครับ บน สันยังไม่ได้ตัดหญ้าครับ สันพื้นที่ครับผม ที่ดอน โคกครับพื้นที่โคก มีหวานเสร็จแล้วครับอันนี้ ขั้นตอนปั่นกบแล้วครับ ก็อาทิตย์นี้ อากาศกำลังดีครับดูพยากรณ์เรียบร้อยครับผมอาทิตย์หน้านี้ฝนมาก็ พอดีเลยครับผม เสร็จเรียบร้อยก็จะให้ โดรนนะครับมา คุมหญ้านะครับ อันนี้ปั่นกบแล้วครับผมดูนกครับ นกก็ตามแล้วครับเดี๋ยวไปผมขอตัวไปไล่นกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ การหว่านข้าวประจำปีสองห้าหกสี่นะครับผม ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับ ก็คลิปนี้ก็ ลาไว้เพียงเท่านี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับทุกท่านครับสวัสดีครับ